สวัสดีครับผม ผมนายชัชพล โกศิกุล นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามสยามเทคนะครับผม ผมมาพูดถึงเรื่องโปรเจกต์ที่ผมได้สร้างขึ้น การผจญภัยของนายเอกนะครับผม อ่าก็จะมีถึงสี่หัวข้อนะครับผม หนึ่ง หลักการและผล สอง ลักษณะชิ้นงาน และ สาม วัตถุประสงค์ และหัวข้อสุดท้ายประโยชน์ที่ได้รับ อ่าหนึ่งนะครับผม หลักการและผล ในปัจจุบันเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่ใช้เวลาว่างหมดไปกับการใช้คอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะการเล่นเกม คณะผู้จัดทำจึงได้เขียนโปรแกรมนี้ขึ้นมา เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ ส่งเสริมความรู้ ทำให้เกิดความสนุกสนาน และเกิดการได้รับสารุสาระ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ เกิดได้รับสาระความรู้ในช่วงระหว่างที่เล่นเกมอยู่ ลักษณะชิ้นงานเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Maker การผจญภัยในโลกกว้าง และใช้โปรแกรม อาร์ พี จี Maker ในการจัดทำครับ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการให้เกิดการมาสนใจของเกมแนว อาร์ พี จี Maker อีกครั้ง เพราะในช่วงยุคปัจจุบันนี้นั้นไม่ค่อยมีเกมแนว อาร์ พี จี Maker มากนัก จึงได้จัดทำสิ่งนี้ขึ้นครับ ประโยชน์ที่ได้รับส่งเสริมความรู้ บันเทิง ผ่อนคลาย วิธีการสร้างเกมแนว อาร์ พี จี Maker และการใช้ประโยชน์จาก อาร์ พี จี Maker เอ็ม วี นะครับผม ต่อไปไปรับชมตัวเกมกันเดียวอะครับผม อ่านี่ครับผม ตัวเกมของเราก็จะเป็นอย่างนี้ มีหน้า New Game Continue และ Option นะครับผม เราไป New Game กันเลยดีกว่า อ่า เข้ามาก็จะมีช่องพูดนะครับผมว่าถ้าจะไปไหนคุยกับใครแค่กดเมาส์ซ้าย ถ้าเราเข้าใจแล้วก็กดเข้าใจแล้วนะครับผม อ่า เราทีนี้เราก็จะตื่นแล้วครับผมไปสู่โลกภายนอก เปิดมาเราเจอ พี ซี ครับผม เราลองคุยดูเลยอ่ะ อ่า เขาเป็นแม่ของเราครับผม นี่ครับผมก็จะมีบทสนทนาสนทนาเล็กๆน้อยๆระหว่างตัวเรากับคุณแม่นะครับผม อ่า เราได้รับเงินนะครับผม แล้วก็ขวดเลือดยี่สิบอันครับผม เพียงเท่านี้เราก็พร้อมที่จะผจญภัยกันแล้ว ไปกันเลยดีกว่าครับ อ่า นี่นะผมออกหน้าหมู่บ้านนะผม นี่นะผมเวลาเราจะไปไหนก็เพียงแค่กดเมาส์ซ้าย อ่า เราเจอประตูปริศนา ประตูได้บอกว่าต้องการวิญญาณแห่งพงไพรและวิญญาณแห่งบึงพิษ อ่า เราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เราลองดูตามทางดูนะครับผม ลองดูครับ อ่า เรามาถึงเราอยู่แมปแห่งป่า ซึ่งต้องเป็นบอสแห่งพงไพรอย่างแน่ๆ เราเจอคนนะครับผม ลองคุยดู อ่า เขาได้ถามว่าเราต้องการข้ามไปหรือไม่ เราบอกว่าใช่ นะครับผม เขาต้องการเงินสองร้อยแต่เราไม่จ่ายครับผม อ่า ตามจริงแล้วเขาเป็นโจร เขาเป็นศัตรู มันไม่ดีนะครับผมทำการต่อสู้ อ่า เราสามารถหลบฮิตของเขาได้นะครับผม เรามาลองใช้ skill กันดูเดี๋ยวนะครับผม Double Attack อ่าเป็นการฟันสองทีนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ชนะเรียบร้อย พอเวลาเราชนะเสร็จเราก็จะได้ หนึ่งพัน อี พี ห้าร้อย จี นะครับผม อ่า ตอนนี้เราเลเวลห้าแล้ว อ่า โจทย์ก็ได้ฝากบทท้ายไว้นะครับผม ส่วนเกมต่อ ส่วน map ต่อไปนั้นจะเป็นยังไง ขอให้ได้ดาวน์โหลดมาเล่นกันเลยนะครับผม ตาม คิว อาร์ Code เลย ขอบคุณครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ